สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์เมื่อวานสนทนากับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับแกนนำนปช.คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อคุณณัฐวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตกลงที่มีพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสภารัฐบาลยอมถอยแล้วใช่ไหมฮะในเกม
รัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าโหวตรัฐธรรมนูญวาระ3ต่อไป
ครับ
เพียงแต่ว่าโดยสถานการณ์เนี่ยก็มีหลายฝ่ายอธิบายว่าถ้าเดินต่อไปข้างหน้าณสถานการณ์นี้อาจจะเต็มไปด้วยกับดักอาจจะเต็มไปด้วยภัยอันตราย เพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยของประชาชนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเดินอย่างละเอียดรอบคอบ และก็องค์ประกอบที่จะต้องนำมาคิดอีกก็คือว่าความพร้อมของเพื่อนร่วมงานในรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลหรือบางส่วนในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย มีความพร้อมแค่ไหนในการตัดสินใจเดินหน้าภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน วันนี้ผลการโหวตเพียงแค่ว่าจะยกเอาคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมาพิจารณาก่อนหรือไม่เนี่ย ก็สะท้อนปัญหาอะไรอยู่บางอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อความละเอียดรอบคอบแม้ว่าผมจะเป็นคนหนึ่ง ที่แสดงความเห็นทั้งในที่ประชุมพรรคและที่ประชุมครม.ว่าอยากจะให้ต้องเดินหน้าแต่เมื่อพิจารณารอบคอบรอบด้านก็ต้องเคารพในมติของที่ประชุมครับ
อันตรายที่ว่าที่จะเจอเบื้องหน้าคืออะไรครับ
คือขณะนี้เนี่ยกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับยังเป็นการทำงานของรัฐสภาเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ แต่ว่าฝ่ายตุลาการโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยื่นมือเข้ามาทำในสิ่งที่ไม่มีอำนาจ แล้วก็เกิดภาวะ กังขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ แต่ถ้าหากรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3นายกรัฐมนตรีก็จะต้องนำขึ้นทูลเกล้า ตรงนี้เนี่ยจะมีบางฝ่ายสร้างเงื่อนไข ว่ารัฐสภาดำเนินการโดยที่ขัดกับคำสั่งศาลโดยที่ร่างฉบับนี้เนี่ยยังเป็นประเด็นทางกฎหมายอยู่ ก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินเข้าสู่พื้นที่อันตราย ผมเรียนว่าเราไม่ได้ห่วงกังวลเรื่องอำนาจบริหารเราไม่ได้กังวลเรื่องความเป็นรัฐบาลนะครับแต่รัฐบาลชุดนี้มาจากการต่อสู้และเสียสละของประชาชนเพราะฉะนั้นอะไรที่เห็นว่ายังเป็นกับดักอะไรที่เห็นว่าอาจจะยังเป็นอันตราย เมื่อคิดสตะแล้วเนี่ยผมก็เคารพในความเห็นนี้แต่ ไม่โหวตไม่ได้นะครับ
ครับ
หมายความว่าชะลอไปก่อนรอดูสถานการณ์แต่เมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยรัฐสภาก็จะต้องเดินหน้าต่อไป
ครับตกลงอำนาจมันควรจะยุติกันที่สภาหรืออำนาจมันควรจะฟังคำสั่งของศาลสภากับศาลรัฐธรรมนูญใครมีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ฮะ
ผมคิดว่าสามขาของประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจก็มีความเสมอภาคเท่าเทียมเป็นแต่เพียงว่าอำนาจตุลาการในสังคมนี้เนี่ยมันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนซึ่งนี่เป็นโครงสร้างที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหาและผมเห็นว่าน่าจะมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังในบ้านเมืองนี้เสียทีว่าอำนาจตุลาการควรยึดโยงกับประชาชนหรือไม่อย่างไร ประการต่อมาเนี่ยนะครับ ประเด็นมันไม่ได้มาถามกันว่าอำนาจไหนใหญ่กว่าหรือสูงกว่าอำนาจใด ประเด็นคือสถานการณ์ที่เป็นจริงวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญทำในสิ่งที่ไม่มีอำนาจ แล้วก็มาล่วงล้ำก้ำเกินอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาเขา ผู้คนไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการส่วนใหญ่ก็แสดงความเห็นเช่นนั้น หลักฐานที่ปรากฏไม่ว่าเจตนารมณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยเดิมในกรณีคล้ายกันเดียวกันของศาลรัฐธรรมนูญ ข้อมูลที่ปรากฏในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนทั้งหมดว่าการจะยื่นเรื่องแบบนี้ได้ต้องผ่านอัยการสูงสุดแต่คราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำในสิ่งที่เกินขีดจินตนาการของประชาชน ตรงนี้ต่างหากครับแล้วมันเป็นปัญหานี้มาตลอดในสังคมไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ครับในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานมาออกรายการตอบโจทย์ก็บอกว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ได้หมายความว่าเสียงข้างมากจะสามารถลากไปได้ทุกเรื่องมันต้องมีความถูกต้องมีข้อกฎหมายกำกับเสียงข้างมากอยู่ด้วย
เสียงข้างมากที่ทำอยู่ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเรื่องต่างๆก็ดีก็ทำตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ตามตัวบทกฎหมายรัฐสภาเนี่ยก็แก้มาตรา 291 ซึ่งระบุชัดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา แล้วเสียงข้างน้อยอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็พยายามสกัดขัดขวางทุกวิถีทาง ตกลงผมก็เลยไม่แน่ใจว่าประเทศไหนบ้างที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้เดินไปตามการตัดสินใจของเสียงข้างน้อยผมเชื่อว่าไม่มี ทีนี้เมื่อเสียงข้างมากตัดสินใจจะเดินหน้าเสียงข้างน้อยทำหน้าที่ตรวจสอบก็เป็นหน้าที่ที่สังคมและเสียงข้างมากต้องรับฟัง แต่การที่เสียงข้างน้อยจะบอกว่าถ้าไม่เดินตามฉันทุกอย่างพังหมดเนี่ย อันนี้ระบบมันก็จะเดินไปไม่ได้ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยประกาศตลอดเวลาช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ให้ประชาชนตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยจะไปทางไหน แล้วพรรคเพื่อไทยก็ได้มา265ที่นั่งเกินครึ่งก็ถือว่าเด็ดขาด เหนือกว่าประชาธิปัตย์100 กว่าที่นั่ง แต่วันนี้คุณอภิสิทธิ์กลับบอกว่าเสียงข้างมากจะลากไปไหนคุณอภิสิทธิ์จะไม่ยอมจะสกัดขัดขวาง ตกลงจะเอายังไง
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เคยบอกว่าจะไม่มีการเอื้อประโยชน์ไม่มีการคืนเงินให้คุณทักษิณไม่มีเรื่องนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณนี่เป็นนโยบายที่รัฐบาลประกาศเอาไว้
คุณพินโยต้องเข้าใจนะครับว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการเหล่านั้นผมเข้าใจสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดหมายถึงร่างพรบปรองดองทั้ง4ฉบับ
กลับ
ไปดูเถอะครับทั้ง4ฉบับไม่มีเนื้อหามาตราใดไม่ว่าของผมหรืออีก3ท่านที่ชี้ว่าจะต้องคืนเงิน 46,000 ล้านให้กับพันตำรวจโททักษิณ ประการที่2เรื่องคดีความที่พันตำรวจโททักษิณถูกกล่าวหาไม่มีเนื้อหามาตราใดบอกว่าจะยกเลิกคดีความไม่ใช่คดีความยังอยู่เพียงแต่กระบวนการในการพิจารณาคดีเนี่ยมันเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร แล้วเราพูดถึงเรื่องหลักการไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณทักษิณหรือใครก็ตามเราพูดว่าหลักการบ้านเมืองนี้เมื่อมันเป็นประชาธิปไตยผลพวงที่เกิดจากคณะยึดอำนาจเนี่ยก็ต้องลบล้างไปเสียเพราะวันที่คณะยึดอำนาจเอารถถังออกมาเนี่ย ก็กล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณทุจริตคอร์รัปชันก็ไปตั้งคตส.มาคตส.มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วต้องชี้ว่าพันตำรวจโททักษิณคอร์รัปชันเพราะวันนั้นถ้าคตส.บอกว่าพันตำรวจโททักษิณสุจริตความชอบธรรมในการยึดอำนาจก็ไม่มีงานนี้หวยล็อกมาตั้งแต่ต้น แล้วคตส.เนี่ยแหละครับก็แต่ละคนก็อยู่บนเวทีพันธมิตรเป็นปฏิปักษ์กับพันตำรวจโททักษิณเดี๋ยวนี้บางคนก็ไปขึ้นเวทีประชาธิปัตย์แล้วชื่อแก้วสรรอติโพธิ ก็เห็นชัดเจนอยู่ว่าขบวนการมันเป็นข้างเดียวกันมาตลอดแล้วก็เป็นการใช้อำนาจที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยคุกคามทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ผมเคารพในคำวินิจฉัยของศาล แต่ก็มีความเป็นจริงอยู่ไม่ใช่หรือว่าถ้ากระบวนการตั้งต้นมันอยุติธรรมเนี่ยคำตัดสินก็จะขัดกับความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้อำนวยความยุติธรรมเช่นคดีเชอรี่แอนไงครับ คดีเชอรี่แอนดันแคนเนี่ยตัดสินเอาคนติดคุกเป็น10 ปีบางคนเสียชีวิตบางคนพิการในคุกสุดท้ายก็บอกว่าคนที่เอาไปขังนี่ไม่ผิด คำวินิจฉัยของศาลมาจากไหนฮะก็มาจากต้นทางคือพนักงานสอบสวนซึ่ง ตรงนั้นแหละครับคือเป็นต้นทางของปัญหาฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันกรณีของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเรากำลังพูดว่าผลพวงที่เกิดขึ้นจากคณะยึดอำนาจเนี่ยมันคือความอยุติธรรมที่ยัดเยียดให้กับสังคมไทย ถ้าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งยังไม่สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้แล้วประชาชนธรรมดาอย่างผมอย่างคุณภิญโญ จะมีความมั่นใจได้ยังไง
ครับคุณอภิสิทธิ์บอกนี่คือคดีทุจริตและไม่มีศาลไหนในโลกที่จะไปนิรโทษกรรมคดีทุจริต
เราไม่ได้พูดถึงการนิรโทษกรรมเลยนะครับเราพูดถึงการลบล้างผลพวงของคณะรัฐประหาร นี่เป็นเรื่องหลักการแต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยยังก้าวไม่พ้นเงาของพันตำรวจโททักษิณอะไรก็ตามที่มีชื่อทักษิณมาเกี่ยวข้องคุณอภิสิทธิ์และชาวคณะ ก็จะออกอาการดิ้นรนก็จะออกอาการพยายามสกัดขัดขวางทุกวิถีทางตรงนี้ต่างหากทำไมไม่มาดูที่หลักการใหญ่อย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเราจะไปยอมรับกระบวนการแบบนี้ไม่ได้
ที่เดินเกมเร็วและแรงขนาดนี้ในฟากรัฐบาลไม่ใช่เพราะว่ามีเงาของทักษิณชินวัตรทาบทับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่แล้วฮะ
ไม่ใช่ครับแต่ว่าทุกพรรคการเมืองตอนหาเสียงเลือกตั้งก็บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะสร้างความปรองดอง
ครับ
ไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยนะครับบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วก็จะปล่อยให้ขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้หรือจะโหมกระพือไฟให้เกิดสงครามไม่มีเพื่อไทยก็บอกว่าจะปรองดองประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะปรองดองแล้วมาถึงวันนี้คนที่เขามีบทบาทหน้าที่ในสภาเขาก็เสนอพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดอง
ครับ
แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย พอไปเห็นว่าคำว่าปรองดองตัวเองไปนึกเอาว่ามีพันตำรวจโททักษิณอยู่ในนั้น ก็เลยกลายเป็นปัญหา
แล้วมีอยู่ในนั้นหรือเปล่าฮะ
พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากคณะรัฐประหาร ถ้าหากเราจะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยทำให้กติกายุติธรรมสำหรับทุกคนเนี่ย ทำไมเราต้องหยิบคนคนหนึ่งออกจากความยุติธรรมแล้วบอกว่าเพื่อบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าบ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อความยุติธรรมเป็นของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
ที่นักวิชาการฝ่ายซ้ายหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาคนส่วนใหญ่ที่ต้องคดีการเมืองออกจากคุกมาก่อนแล้วพักคุณทักษิณไว้เพราะคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นปัญหาถ้าเดินเกมไปด้วยกันทั้งหมดทำไมไม่รักษามวลชนไว้ก่อนแล้วเก็บคุณทักษิณเอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกันอีกทีหนึ่ง
เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารับฟัง เป็นแต่เพียงว่าการลบล้างผลพวงของคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับมันเป็นหลักการที่ปฏิเสธไม่ได้ เรายังไม่ได้ค้นหาว่าพันตำรวจโททักษิณอยู่ตรงไหนในร่างกฎหมายฉบับนี้แต่เราค้นพบว่ามีหลักการข้อสำคัญที่ต้องทำ สิ่งที่คนไปนึกว่าพันตำรวจโททักษิณน่าจะปนอยู่ก็คือมาตราว่าด้วยการล้มล้างผลพวงคณะรัฐประหาร ตกลงร่างกฎหมายปรองดองเนี่ยต้องยกข้อนี้ออกหรือ มันไม่มีมาตราไหนเลยเขียนถึงทักษิณชินวัตรนะครับยกเว้นมาตรานี้ที่คนคิดเชื่อมโยงไปได้ ความเห็นผมก็คือผลพวงของคณะรัฐประหารเนี่ยก็ต้องลบล้างทั้งหมดเพื่อให้บ้านเมืองนี้เนี่ยมันไม่มีใครคิดอ่านจะทำการรัฐประหารแล้วสร้างมรดกบาปไว้บนแผ่นดินอีก
ครับทีนี้คนก็ไปวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคุณทักษิณวิดีโอลิงก์มาที่แยกราชประสงค์แล้วบอกพี่น้องเสื้อแดงว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินต่อไปเองเสร็จแล้วก็มีการพยายามที่จะแก้กฎหมายมีพระราชบัญญัติปรองดองเข้าสู่สภามีความพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญตกลงเหมือนกับว่าคุณทักษิณกำลังเดินเกมอยู่เบื้องหลังและทุกอย่างกำลังจะไปด้วยดีปรองดองจึงเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของคุณทักษิณชินวัตร
ผมคิดว่าความหมายของพันตำรวจโททักษิณก็คือการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยพันตำรวจโททักษิณกับคนเสื้อแดงเนี่ยอยู่บนเรือลำเดียวกัน ต่างคนต่างช่วยกันสู้ช่วยกันพายเมื่อมาถึงฝั่งมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพันตำรวจโททักษิณอยากจะไปต่อในวิธีทางของท่านท่านก็ไปหมายความว่าวิธีทางของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีทางของคนเสื้อแดงทั้งหมดเพราะพันตำรวจโททักษิณก็มีประเด็นเฉพาะบุคคลที่ท่านก็จำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาของท่าน แต่ท่านจะไม่เอาขบวนเสื้อแดงทั้งหมด ไปเพื่อเดิมพันในการแก้ไขปัญหาของตัวเอง ผมถอดรหัสเนี่ยความหมายน่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าการสื่อสารในช่วงเวลาสั้นๆ พันตำรวจโททักษิณวิดีโอลิงก์มาพี่น้องฟังทางนี้ ไม่แปลกแหละครับที่จะเข้าใจได้เช่นนั้นเกิดความรู้สึกเกิดอารมณ์ไม่พอใจไม่สบายใจผมว่าเป็นไปได้และผมว่าพันตำรวจโททักษิณก็รับทราบสัญญาณนี้ต่อมาก็เลยพยายามจะสื่อสารอธิบายความแล้วก็ปรับท่าทีเพื่อให้พี่น้องเสื้อแดงเข้าใจชัดเจนมากขึ้น
มันดูเหมือนว่านายห้างตราดูไบจะคุยกับห้างขายยาตราหมาดเรียบร้อยแล้ว
ผมคิดว่าการพูดคุยหรือการเจรจาเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ผมแน่ใจว่าหลังการยึดอำนาจ 19 กันยายนพันตำรวจโททักษิณก็คงจะต้องคุยกับคนสำคัญของฝ่ายรัฐประหารอยู่ตลอดเวลา
ตกลงคุยกันจริง
ผมเชื่อเช่นนั้น
ครับ
แต่ว่านี่คือเรื่องปกติของสถานการณ์สู้รบสมัยโบราณสงครามเข่นฆ่าก็ยังมีการเจรจาเหมาเจ๋อตุงเจียงไคเชกฆ่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีการเจรจาที่ฉงชิ่ง เป็นเรื่องปกติครับเพียงแต่ว่าการเจรจานั้นเนี่ยจะมีอะไรเป็นเงื่อนไขตรงนี้ต่างหากเป็นประเด็น
ครับ
ถ้าหากพันตำรวจโททักษิณเจรจาเพื่อให้สถานะทางการเมืองของท่านกลับคืนสู่ความยุติธรรมได้ ผมว่านี่เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาแต่ถ้าหากพันตำรวจโททักษิณไปเจรจาแล้วบอกว่าจะเอาคนเสื้อแดงไปเป็นเดิมพันทั้งหมดเพื่อสถานการณ์ส่วนตัวอันนี้ยอมรับไม่ได้และผมก็ไม่เชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณจะไปเจรจาภายใต้ข้อตกลงแบบนี้
ครับ ทีนี้ในระหว่างสมการการเจรจากันทางอำนาจระหว่างกลุ่มผู้นำสองส่วนไพร่หรือว่ามวลชนเสื้อแดงอยู่ในส่วนไหนของสมการทางอำนาจนี้ครับ
ผมคิดว่าคนเสื้อแดงเนี่ยอยู่ในสถานะของผู้ต้องเป็นเจ้าของประเทศผมใช้คำว่าต้องเป็นเจ้าของประเทศเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันชัดว่าไม่ใช่ มันมีคนกลุ่มหนึ่งเราเรียกอมาตยาธิปไตยพยายามจะยึดกุมประเทศนี้แล้วก็บงการให้เป็นไปตามที่ต้องการ เพราะฉะนั้นใครจะเจรจากับใครแบบไหนเนี่ย ก็คุยกันเถอะครับไม่มีปัญหาดีซะด้วยซ้ำไปถ้าคุยกันตกลงกันได้จะไม่เกิดความรุนแรงขัดแย้งบานปลายแต่จะคุยกันโดยถอดประชาชนออกจากความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยออกจากความเป็นเจ้าของประเทศไม่ได้แล้วถ้าใครไปตกลงกันแบบนั้นท่านกำลังคิดผิดและผมไม่ไปด้วย
กลับตกลงนี่เป็นจุดยืนของไพร่หรือว่าวันนี้เป็นอมาตย์มาแล้วจุดยืนเปลี่ยนไหมฮะ
ผมเป็นไพร่24 ชั่วโมง
กลับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นอมาตย์กี่ชั่วโมงฮะ
ไม่เป็นอมาตย์สักชั่วโมงหนึ่งฮะ
วันนี้เป็นรัฐมนตรีแล้วเขาก็บอกอ่ะคุณณัฐวุฒิเป็นอมาตย์ไปซะแล้ววันก่อนยังด่าอมาตย์อยู่เลย
<laughs> คือคำว่าไพร่อมาตย์ในความหมายผมเนี่ยฮะมันไม่ใช่หมายความว่าใครอยู่ในเก้าอี้ตัวไหนใครแต่งกายด้วยอาภรณ์แบบใด อยู่ที่หัวใจอยู่ที่วิธีคิดอยู่ที่จิตวิญญาณ ถ้าคุณเห็นประชาชนเท่าเทียมกันถ้าคุณเคารพในคำว่าประชาชนและเห็นว่าไม่ว่าจะยากดีมีจนจบปริญญาหรือป.4 ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีสิทธิ์เสียงเท่าเทียมกับคุณเช่นเดียวกัน คุณก็คือเสรีชนอย่างที่เราเรียกว่าไพร่หรือหมายถึงประชาชนธรรมดาแต่ถ้าคุณคิดแตกต่างต่อให้คุณเกิดในครอบครัวยากจนเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนาถ้าคุณคิดกดขี่ประชาชน คุณก็ทรยศต่อชนชั้นของตัวเอง
วันหนึ่งถ้ามันมีจุดแตกหักระหว่างมวลชนเสื้อแดงกับคุณทักษิณชินวัตรคุณณัฐวุฒิจะยืนอยู่ข้างไหนครับ
ผมยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะถึงจุดนั้นนะครับ
กลับ
แต่ชัดเจนว่าผมสู้มากับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะต้องยืนอยู่กับพี่น้องประชาชน